มาเลย ขอแม่ก่อน เดี๋ยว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 ขอ อ่ะ เดี๋ยว จะคว่ำจะคว่ำ ดู โอ้ ฟังละอ่อนกินน้ำเต้าหู้แล้วเจ้า อ๋อเออ ปุ๊ปปิ๊บชอบน้ำเต้าหู้เจ้า โอ้โอ้ โอ้ลำเนาะ ลำก็ โอ้โอ้ พอหน้ากันเลย พอหน้ากันเลย ปุ๊ปปิ๊บ โอ้ลำแต่แต่เจ้า น้ำเต้าหู้เจ้า โอ้ขีดตัวแกว่งหางตัวเจ้า แกว่งหางให้แม่ตัวเจ้า เจ้า <laughs> ดู โอ้ โอ้ อืม